มาปิดท้ายกันที่คุณมิว นิษฐานะครับล่าสุดเนี่ยควงสามีเสิร์ฟภาพฮือฮาจากขอบสนาม F1 นะครับร่วมเฟรมกับเจ้าชายบรูไนเจ้าชายคนนี้ฉันก็ตามอยู่คุณผู้ชมหล่อมากเลยนะครับซึ่งจากภาพที่มิว
อืม
นิษฐานะครับได้ลงไว้ในอินสตาแกรมนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยหลุดโฟกัสไปเต็มๆเลยนะครับเพราะเธอและสามีมีโอกาสได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับเจ้าชายอับดุลมาทีนนะครับเจ้าชายคนดังแห่งประเทศบรูไนนะครับหลายๆคนเห็นแล้วเนี่ยกดไลค์กันอย่างรัวๆเลยนะครับซึ่งอินสตาแกรมของเจ้าชายเนี่ยต้องบอกว่ามีคนติดตามทั่วโลกเนี่ย
อืม อืม อุ้ยเท่าไหร่
กว่า 2.3 ล้านคนเลยทีเดียว
โอ้
หนึ่งในนั้นก็คือฉันจ้ะที่กดติดตามเอาไว้อะ
แสดงว่า มีด้วยเหรอแฟน
มีน้องทีมงานเราด้วยก็ตามอุ้ย
ทีมงานเราก็ตามเหรอ เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเขาหล่อเหรอ
เขารูปหล่อหุ่นดีโธ
หรอ
ใช่นี่ไง
นี่ฉันกำลังจะตามนี่
IG นี่ไง
ไหนล่ะ
นี่ IG เนี่ย
TM เหรอ TMSKI เหรอ
เอ
เออเออเออได้เลยไวเลยชนะ TMSKI
หลุดโฟกัสหมดเลยจ้ะ
หยุดโฟกัสอ่ะโอเค
หลุดโฟกัสไปที่เจ้าชายบรูไน
คุณเล่าเรื่องมิวอะไรไปก่อนนะคะฉันจะโอ้โหนี่เหรอคนนี้เหรอเข้มขรึมเนี่ยเหรอ
คนนี้จ้ะโอ้เขาทั้งขี่ม้าเขาทั้งโอ้กีฬา
หน้าเขาไม่ได้เหมือนแนวบรูไนเนาะหน้าเขาเหมือนแบบอินโดนีเซียมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหม
ไทยก็ได้อยู่นะ
ได้เธอหารูปที่แบบเจ้าชายโชว์เดินร่างหน่อยสิมันจะมี
ล่าสุดจะเอาเจ้าชายโชว์เรือนร่างแล้ว
มีไหม มีไหม
นะ
โอ้
อ๋อในนี้เป็นแบบรวมไงอูเป็นทหารนะ เอาอันนี้แล้วกันเออ
เห็นไหมล่ะ
ดูกล้ามแขนนะ
เจ้าชาย
อยากดูโชว์เรือนร่างไปดู IG ส่วนตัวนะคะอันนี้ที่ฉัน search แบบรวมๆก็มี
อ๋อเสิร์ชรวม
F ส่ง FC เพียบเลยอุ้ยนี่เออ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 
คนตามใน IG 2 ล้านกว่านะเธอ2 ล้าน 3ไหนด้วย
นี่อ่ะนี่อ่ะอ่ะ อ่ะให้พี่หมอหน่อยอ่ะ
เห็นไหม
แม่ เช้าเช้ามันจะได้แบบเออสบายใจ
สดชื่นไงเธอ
เออสดชงสดชื่น
บวกกับลมหนาวที่มาแบบ สัมผัสร่างกายเรา
เออเอออยากได้ไออุ่นจากบรูไนแล้วนะคะ
ได้ไปอยู่บนในได้ไหม
<laughs> อ้าวเออสบายสดชื่นนะคะ
ครับ อ่ะโอเคคุณผู้ชมนะครับ